สวัสดีค่ะ Ross Payakorn จะมาทำนายดวงคนราศีกันย์ เกี่ยวกับเรื่องการเงินเรื่องงานความรักและสุขภาพค่ะ เริ่มตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายน ปี 66 จนถึงวันที่ 16 กรกฎาคม ปี 66 ค่ะ การวิเคราะห์ดวงบางคนอาจจะตรงหรือไม่ตรง ขึ้นอยู่กับเวลาตกฟากของแต่ละคนค่ะ คลิปนี้จะสอนดูดวงพร้อมไปด้วยกันนะคะ คนราศีกันย์ถ้าปรับอารมณ์ได้ก็จะหาความสุขให้กับตัวเองได้ ให้เวลากับครอบครัวค่ะ อยากจะไปเที่ยวต่างจังหวัด ถ้ามีเงินก็ไปเที่ยวเมืองนอกได้เลยค่ะ ดาวมฤตยูที่อยู่ในเรือนสุภาพบางคนชอบเดินทางไกลๆนะคะ ได้ท่องเที่ยว ได้ไปกับคนที่ถูกใจก็ทำให้ชีวิตมีความสุขขึ้นมาได้ค่ะ เรื่องการเงิน ซื้อลอตเตอรี่ไว้สักหน่อยนะคะ เผื่อฟลุกค่ะ เกิดถูกขึ้นมาคนที่มีดาวศุกร์อังคารอยู่ในเรือนลาภะจะมีเสน่ห์ต่อคนที่พบเจอ อาจจะมีโชคก็ได้นะคะ ขอแค่งวด 16 มิถุนายน ปี 66 นี้นะคะ เรื่องงานถ้าได้ทำงานในสิ่งที่ชอบจะมีความสุขมาก คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวสมควรออกสังคมบ้างนะคะ เพราะอาจจะมีอะไรดีๆต่อยอดธุรกิจของคุณเองค่ะ เรื่องความรักคนที่เคยมีคู่ก็ต้องระวัง วันที่ 19 เมษายน ปี 66 จนถึงวันที่ 29 เมษายน ปี 67 ดาวพฤหัสย้ายเข้าเรือนมรณะ ความสัมพันธ์ชีวิตคู่สั่นคลอน ต้องประคับประคองกันไว้ค่ะ อย่ารีบตัดสินใจ แนะนำนะคะ แยกห้องนอนแก้เคล็ดไปก่อนค่ะ เรื่องสุขภาพ คนเกิดวันพฤหัสให้ระวังเกี่ยวกับลมแน่นจุกเสียด หรือคนเคยดื่มเหล้าก็ต้องระวังค่ะ คนเกิดวันเสาร์ต้องระวังปวดหัว เกี่ยวกับสมอง โรคปอด หรือโรคปวดตามโคนขาหรือปลายเท้าค่ะ ถ้าคุณสนใจจะดูดวงอย่างละเอียดมากขึ้น หรือสนใจเรียนโหราศาสตร์ ที่เน้นการพยากรณ์เป็นหลัก ติดต่อเบอร์ใต้คลิปได้เลยค่ะ